พวงมาลัย นะครับขอบคุณมากครับ
ก็ขอบคุณครับ
ก็ให้รับ
ลงทางหลังว่านะ เป็นครั้งที่สอง
มีเงินมีทองนะครับถูกหวย ไอ้เรื่องนี้สำคัญครับถูกหวย เอาละพี่น้องเออ
นะครับ ว่านายโอภาสฝ่ายดวงหรือสั่งแก้วเบอร์ 2
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำนะครับพาคุณผู้ชมมา
นะครับ นายอนันต์ทองอุ่น เบอร์3 นายกองค์การบริหาร
ฟังการปราศัยเวทีย่อยของทีมทิศทางใหม่ภายใต้การนำของนายโอภาสพลายด้วง
ส่วนจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับผมจะไม่รบกวนเวลาพี่น้อง
หรือน้องลูกหมีพลายด้วงนะครับเบอร์2เขต 2อำเภอหัวไทรนะครับเบอร์2 เขต
มากนะครับก็ให้พี่น้อง นะครับ หลังจากนี้ กลับบ้านเดินทาง
2 นายโอภาสพลายด้วง
พจนานุกรมเห็นไหมนี่เชิงวิชาการไหม กลับมาตรงนี้นิดหนึ่งพี่น้องว่าการเลือกตั้งเที่ยวนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวก่อนที่จะเจอนะครับผมก็ยังรอน้องกิติกาบุญรอดรักนะครับผมก็จะขออนุญาตทำความเข้าใจ และก็พูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่นะครับและก็ทุกๆคนที่มา พี่น้อง76 จังหวัด ใช่ว่าเลือก76 จังหวัดล่ะตอนนี้ กรุงเทพมหานครเป็นการปกครองพิเศษที่จะต้องมีเลือกตั้งผู้ว่าครับสกสคเพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครวันนี้ยกไปก่อนครับ ก็เลยเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ย76 จังหวัดเลยก็เรียกเสด็จพระราชดำเนินดูพระสงฆ์นิกรของพระองค์ ปรากฏว่าพระองค์ก็เป็นนางคิดที่ไหนที่ปลูกข้าวไม่ได้พี่น้องเห็นไหม พี่น้องเห็นไหมครับ ปลูกข้าวไม่ได้ท่านพยายามต้องไปผสมผสาน สุดท้ายปลูกข้าวได้ครับบนเขาบนดงบนดอยที่พี่น้องที่เขาค่ายฟินพระองค์บอกว่าตอนนี้กฎหมายมันผิดนะก็อยากจะให้ทุกเราเปลี่ยนแปลงไปเป็นตัวอย่าง ปรากฏว่า4,000 โครงการฝากอะไรไว้กับประเทศไทยมากมาย แต่ไล่คนตาไม่ถึงลูกมีตาถึงพี่น้องครับอันเล็ที่กลับมาก็ว่าบา แต่ตอนนี้พี่น้องทั้งหลายครับ พืชผลที่ลูกมีปลูกไว้ครับ5 ปี 6 ปี 7 ปีที่แล้วครับลูกเปล่าหน้าหม้อพี่น้องจัดผลแล้วเดี๋ยวจะทำลายแตก คือน้ำไหล วันวันหนึ่งลูกมีได้วันหนึ่งร้อยพันพี่น้องครับ เท่านั้นยังไม่พอไปเลยในส่วนครับพวกไก่หัวตื้อเต็มเม็ดกับรายหน้าส่วนประถมที่บ้านตาแก้วจึงเป็นศูนย์จนเขายกให้เป็นผู้จัดการศูนย์เรียนรู้ด้านเกษตรกรพอเพียง เพราะฉะนั้นลุงมีพร้อมที่จะเป็นโซ่โจได้ไหมครับพี่น้องครับ ถ้าว่าพร้อมพี่น้องตบมือที่ ตบมือดังๆพี่น้องครับ เอาละวันนี้ลุงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะมาแนะนำตัวให้กับพี่น้องตามสไตล์ของคนที่มีความจริงใจไม่ใช่จริงโจ้นะ ก็จะลุงมีขึ้นเวทีครับหรือว่าคุณโอภาสไพรดวงครับไม่เหล็กซองพี่น้องครับ
เจ้าวัดวัดรามแก้ว ผู้ใหญ่หมู่ซ่องสลอง นู่พัน ที่เคารพ และพี่น้องที่รักที่เคารพทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาฟังในวันนี้ นะครับ ผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่พี่น้องให้เกียรติกับผมนายโอภาส พลายด้วง หรือ ช่างแก้วนามสกุลแม่นะครับที่มานั่งฟังในวันนี้นะครับไล่พันทีเดียว รู้สึกดีใจนะครับที่พี่น้องตอบรับ โพสองเล่มนะครับก็ได้พวงมาลัยเป็นครั้งที่สองนี่เป็นครั้งที่สองครับวันนี้ครั้งที่สองพวงมาลัยจังหูเม็ดนะครับพี่น้อง ต้องลงไปรับร้านด้วยนะ
สุดยอดมากครับ
ไวไม่ถึงเลยขอบคุณมากนะครับพี่น้อง ใส่มือใส่มือ
<laughs> ทันไหม
ขอบคุณพวงมาลัยทุกพวงนะครับที่ให้เกียรติ พวกมากๆให้เกียรติเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับในวันนี้ พี่น้องครับผม เรียนจบมาแล้วตามที่ว่าแล้วก็มา ทำเศรษฐกิจพอเพียง นะครับพี่น้องเกษตรกรของผม นะครับ มีรายได้ที่ดี นะครับพืชผลการผลิตตั้งแต่เริ่ม นะครับตั้งแต่เริ่มผลิตตั้งแต่5 เมตรพืชพันธุ์ จนถึงส่งไปสู่ตลาด นั่นคืออยู่ในนโยบายของคุณอนันต์ทองอุ่นคุณอนันต์ทองอุ่นนะครับ เบอร์3ที่ว่านี้นะครับนะ ท่านเป็นเกษตรกรเหมือนผม การยากจนเหมือนผม แล้วก็มีนโยบาย ความคิดเดียวกันถ้าคนไม่มีความคิดเดียวกันเลยจะไม่ไปอยู่รวมกัน ผมอยู่ในทีมงานของทิศทางใหม่ นะครับได้มาฟังนโยบายตามที่ผมเล่าให้ฟังว่าเสวนาเพื่อหาข้อมูลทำนโยบายนั่นแหละครับเพราะงั้นผมสละว่าเสียสละว่าผมอาสาจะมาช่วยพี่น้องในเรื่องของเกษตรกร เกษตรกรวันนี้พี่น้องผมเดินไปไหนแล้วแต่ มีแต่ปลูกพอยี่ปีเป็นเต้าเม็ดทุกบ้านมียี่ปีจังปี แต่วันนี้พอปลูกเสร็จ ตอนเช้ามันบอกกันราคา50พอพี่น้องเก็บเซ็ตใส่ซอบเรียบร้อยบอก45แต่ไม่รวมไปใน5 บาท ตั้งมาผมไม่ทำปลือดี นี่คือทุกคนบอกนักการเมืองไม่เคยลงมาเลย สมัครเสร็จแล้วก็ไว้เสร็จแล้วก็กลับไม่เคยแล้วว่าผลผลิตของเกษตรกรเป็นบันลือ เห็นไหมครับผมบอกว่าเอาบัญชี ถ้าว่าเลือกผมนะครับ โล50เลือก45ตั้งลือครับพี่น้อง ผมมีแนวคิดทางอันนั้นต้องหุ่นมีแนวคิด ว่า นะครับ เราน่าจะเปิดตลาดเกษตร เก็บ พืชพันธุ์ทางการเกษตรทุกอำเภอทุกตำบลเพื่อต้องการให้พี่น้องเก็บ ผลผลิตทางการเกษตรเพื่อต้องการให้พี่น้อง ก็เรียกว่าแล้วเมื่อสมัยเมื่อก่อนเราเรียกว่าเลือดข้าวยุงข้าว วันนี้ก็เหมือนกัน เรามีผลผลิตทางการเกษตรเราเก็บข้าวตู้เย็น ไว้ได้เป็นเดือนพี่น้อง ไว้ได้เป็นเดือนเพื่อต้องการที่จะ ขายในราคาที่สมดุล ไม่ได้เอาราคาที่พอกาคนกลางโลก เอามาแกล้ง นะครับนี่คือเกี่ยวกับเรื่องตลาดเกษตร นะครับผมจะผลักดันนโยบายนี้ให้มันเกิดขึ้นทุกอำเภอ ทุกตำบล นโยบายของคุณนั้นทุกอำเภอแต่ผมก็แต่อำเภอหัวไทรหรือตำบลทุกตำบลที่มันจะมีขึ้น นั่นคือนโยบายเกี่ยวกับเรื่องเกษตรกร เพราะงั้นพี่น้องครับ ผมถ้าหากว่าได้มาอยู่ในตำแหน่งที่ผลักดันนโยบายได้ นะครับผมจะช่วยพี่น้องในเรื่องเกษตรกร นะครับเรื่องที่สองเกี่ยวกับเรื่องของนี่นโยบายโปรในวันนี้ท่าน สจ.ตอยไม่ได้ไป ใช้เวลากับตรงนั้นมันแก้ปัญหาสังคมได้ไล่อย่างพี่น้องนะครับเพราะงั้นถ้าเลือกนายนันทองอุ่นเบอร์3นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับท่านจะได้สิ่งบอกสิ่งแบบนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านในตำบลของท่าน นะครับได้ ตลาดเกษตร นะครับได้สนามฟุตซอล นะได้ สระว่ายน้ำ ให้กับลูกหลานของเรานะครับพี่น้องเพราะงั้นในเรื่องของนโยบายมีทั้งหมด7ข้อเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ คนเฒ่าคนแก่ ในเรื่องของเกี่ยวกับ การผมพูดวันนี้ว่าพูดถึงเรื่องเกษตรอย่างเดียวไม่พูดถึงเรื่องอื่นเลยใส่ เรื่องอื่นจะไม่ดูแม่ค้าไก่ทอด หน้าวัดนี้ตำเรือกันเรื่องเกษตร ถ้าเราแรงเรื่องเกษตรถ้าเกษตรมีรายได้ถ้าประชากรของเรามีรายได้ เกษตรกรมีรายได้พี่น้องผมเชื่อเหลือเกินว่า ร้านขายก๋วยเตี๋ยว ร้านขายไก่ทอด ร้านขายน้ำ นะครับขายได้แน่นอนร้าน ขายของชำขายได้แน่นอนถ้าเกษตรกรมีรายได้ ไม่ต้องตกใจว่าร้านพวกนี้จะขายของไม่ได้ นั่นคือพื้นฐาน นั่นคือพื้นฐานของรายได้ของประชากรถ้าประชากรมีรายได้ ร้านค้าทุกร้านมันจะมีกัน ก็เรียกว่าเกษตรกรไม่มีรายได้ปั๊มราคาตก ข้าวราคาตก นะครับแล้วพี่น้องจะเอา เงินตรงไหนมาซื้อก๋วยเตี๋ยวกินข้าวที่บ้านว่าเราก็ไม่มีตังค์ เทเสียหายยกตัวอย่างผมก็ตังเองพูดเอง แต่ถ้าสมมติว่าเราจะทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราว นะครับกระทั่ง อันนั้นต้องหุ่นยกตัวอย่างนะครับทีมงานนั้นหุ่น ดำเนินการเรื่องเกี่ยวกับ ศาสตร์พระราชา ขุดทีขุดทางให้พี่น้องประชาชน นะรณรงค์ให้พี่น้องประชาชน ก็ประมาณลงมาปุ๊บนะครับแล้วพี่น้องก็จะได้ปลูกผักปลูกหญ้าได้ทำเป็นวิสาหกิจชุมชนได้ทำอะไรแต่ได้ยกตัวอย่างทำกล้วยฉาบกันนี่พี่น้อง กล้วยจังหูเม็ดมันเรากล้วยจังหูเม็ดใกล้นกกินมันไปได้พี่น้องแต่ตอนนี้มันไม่มีใครสนับสนุนเรื่องโครงการต่างๆที่เราลงมาแล้วต้องทำด้วยเป็นขั้นเป็นตอนสรุปในสู่ตลาดหาตลาดให้พี่น้องประชาชน นะครับ วงจร นะครับหาตลาดให้เขาเลยครับ
ผมมาไกลกิจดนจันทร์นะครับ พี่น้องชาวรามแก้ว นะครับอยู่คนละมุมกับบ้านรามผมอยู่บ่อโป่งวัดรังพี่น้องครับบ้านราม6 ตำบล หรือว่าทุกตำบลในอำเภอหัวไซ จะถูกยกระดับพลิกฟื้นชีวิตไม่ภายใต้กรอบนโยบาย เพื่อที่จะให้เข้าไปมีปากมีเสียงในสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด เมื่อเข้าไปแล้วพี่น้องครับจะต้องแล่งความทุกข์ยากของพี่น้อง ไม่ใช่เข้าไปแล้วทำตัวเป็นเต่าแก่ไส้ซอยไส้เล็ก นะครับ แล้วก็ทำตัวเนื้อ พี่น้องประชาชนจริงๆแล้วตัวแทนองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่าสจนั้นคือผู้รับใช้ ลูกมี รับได้แต่ต่อ4 ปีก็ต้องเห็นนายลังพี่น้องครับโดยเฉพาะเรื่องของน้ำเกษตรกรจะเกิดขาดน้ำพี่น้องครับแน่นอนไม่ต้องแลกเลยพี่น้อง ม่าน เสีย เพราะฉะนั้นเราจะต้องต่อยอดกับศาสตร์พระราชา หรือโครงการพระราชดำริซึ่งเป็นสายเลือดใหญ่เป็นน้ำแห่งใหญ่ครับ อบจ.บอกว่าจะต้องมี เป็นจุดๆกรณีเช่นทำบ่อบาดาลโอ้โหขอบพระคุณอย่างสูงคุณอนันต์ทองอุ่น ขอบคุณอย่างแรงเลยที่คุณคิดแทนพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นพี่น้องในเมื่อเขาคิดแทนแล้วก็เลือแต่ลงคะแนนเสียงเท่านั้นเองพี่น้องครับ เห็นไหมผมก็ย้ำแทนลูกมี่นะครับหรือว่าโอภาสปลายดวงผู้ที่จะมารับใช้พี่น้องประชาชน พี่น้องทั้งหลายครับได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยก็ครับ คนนี้นี่จำจริงว่าตีโซ่โจโนนมา ในเกตฟังนี้ใจลีตอนรับน้องกิติกานะครับ
ใช่ เคปักเดียวแต่เดียวมาจากในเมืองก่อนอื่นค่ะก่อนแนะนำตัวนี่คือบุ๋มต้องข้อไปทุกท่านด้วยนะคะที่ชาในวันนี้เพราะว่า ลงจากที่แล้วว่าอยู่รับ ขอบคุณค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ก็ช่วยโกติมทำงาน แล้วก็ช่วยลุงเชียนเนี่ยค่ะทำงานเกี่ยวกับเรื่องประชาสัมพันธ์ของเทศบาลตำบลหัวไทรนะคะก็ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ริเริ่มเกิดลาดริมคลองหัวไทรนะคะที่ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของหัวไทรในวันนี้ค่ะโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งแล้วโค้งสุดท้ายของการหาเสียงแล้ววันที่20นี้อีต้องเลือกกันจริงๆแล้ว แกก็ต้องไปในฝั่งนู้นถึงฝั่งนี้ค่ะฝั่งหัวไทรบุ้มก็เดินเต็มทีเดินเข้าไปกันเต็มที ฝากพี่น้องทุกคนด้วยนะคะวันที่20ธันวาคมนี้ถึงแกค่ะพี่ลูกมีลงพื้นที่เกษตรลงไปลึกแล้วก็ลงไปรู้ปัญหาของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงแล้วนโยบายเกี่ยวกับเรื่องการทำห้องเย็นนั่นปะเนี่ยพี่ลูกมีแรงไปแล้วแต่มันมีอยู่จริงค่ะไม่ใช่ว่าแรงลอยๆไม่ใช่ว่าแรงเว้ยแรงว่าแรงได้ขึ้นเวทีจับไม่แรงเอาแรงเอาไม่ใช่มันมีนโยบายขึ้นมาตั้งแต่ท่านนายก แล้วบุ๋มถามว่า สิ่งที่บุ๋มทำตอนนี้คืออะไรยุงก็ตบยุงกันนายดูแต่ว่าวันนี้ดีใจค่ะมากันมากมากันมากนะคะแล้วก็ฝากด้วยนะคะวันที่20ธันวาคมนี้ฝากพี่ลูกมี่เบอร์2นะคะสจหัวใส่เค2แล้วก็ฝาก นั่น อันนั้นทองอุ่นนะคะนายกอบจเบอร์3แล้วก็ฝากพอค่ะซ่อจอตอยนะคะกับเบอร์3เหมือนกันนั่นแหละกาเบอร์เดียวกันเลือกนายกถ้านายกได้เป็นนายกพอบุ๋มก็ได้เป็นรองนายกและบุ๋มเชื่อว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นที่หัวไทรแน่นอนการเปลี่ยนแปลงค่ะทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงนี้มันไม่จำเป็นว่าจะต้องมีการพัฒนาแต่ว่าการพัฒนานี้มันคือการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเพราะฉะนั้นค่ะเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เราต้องพัฒนาเราต้องดีขึ้นให้คนที่ว่าเป็นรองนายกอะ อยู่ในหัวไส้นี่บุ๋มเชื่อว่าพันปลือพันปลือก็ต้องมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในหัวไส้แมนค่ะวันนี้บุ๋มก็ขอฝากไว้เท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะครับก็ขอฝากพี่น้อง คุณพ่อคุณแม่นะครับคุณพี่ ช่วยกันเป็นกระบอกเสียงนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงที่พี่น้องได้สละเวลาอันมีค่าของฐานนะครับพี่น้องชาวรามแก้วกำลังจะมีสจ.คนใหม่เป็นตัวแทนของพี่น้อง วันนี้ขออนุญาตนะครับขอให้พี่น้องเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย นะครับนอนหลับได้เป็นเงินหมื่นนอนตื่นได้เงินเส้น นะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสำหรับวันนี้ผมอัครกิจดุลจันทร์ที่ทำหน้าที่เป็นโฆษกนะครับเวทีชั่วคราว